สวัสดีครับผม สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกันอีกครั้งครับอีกเจอกันอีกเช่นเคย ครับผมกับช่องส่องพระเสืออุบลนะครับ วันนี้ขออนุญาต นำเสนอพระ เหรียญที่มีในมืออีกหนึ่งเหรียญ นะครับ อ่าเป็น เหรียญของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับ อันนี้ มาดู เนื้อเหรียญเนื้อพระนะครับรุ่นเก้านะครับงามเอกนะครับ นะครับ นำ มาให้พิจารณากันอีกหนึ่งเหรียญหนึ่งหนึ่งองค์นะครับ กับช่องส่องพระเสืออุบลนะครับ เป็น คลิปที่แล้ว นำเสนอ นะครับก็มีเหรียญพศสอง พันห้าร้อยเจ็ดนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ เป็นอัฐบริขารอันนี้เป็น เขาว่าไม่แท้นะครับ เคยส่งเข้า เข้าในกลุ่มนะครับ กลุ่มของหลวงปู่ฝั้นนะครับ แต่ว่าอันนั้นเป็นถ่ายรูปนะครับเป็นรูปถ่าย แต่ว่าอาแท้ไม่แท้นี้ ก็ให้พิจารณานะครับ ถ้าท่านที่บอกว่าไม่แท้ก็ถือว่าไม่แท้แล้วกันนะครับ ช่องส่องพระเสือบน นะครับ นำเสนอพระที่มีในมือนะครับให้พิจารณาตามเนื้อเหรียญเนื้อพระนะครับ อันนี้ธรรมชาติของผิวพระนะครับเนื้อเหรียญเนื้อพระนะครับ อันนี้ รอยรูเจาะนะครับบนเดี๋ยวนะครับ สักครู่นะครับดูไปช้าๆนะครับเดี๋ยวให้ดูที่รูเจาะเลยนะครับ นี่นะครับ รูเจาะเหรียญนะครับ มีรอยพับมาปิดนะครับ ก็เลยไม่เชื่อมนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง กรุณารอสักครู่นะครับสักครู่หนึ่ง นะครับเป็นข้อถกเถียงกันอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเขาบอก ไม่แท้เราก็น้อมรับนะครับแต่แต่ในมุมมองผมตรงนี้นะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ จะมีรอยพับอยู่นะครับนี่นี่ตรงมุมเหรียญนะครับ แต่เป็นผิวเดิมนะครับเป็นพระหิ้งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผิวพระ อ่าจะมีรอยเขาบอกว่ามีตัว X และก็ตัว Y ตรงนี้นะครับ แต่ว่าจะมีเส้นแตกนะครับเหมือนเส้นลานนะครับ เป็นบล็อก ที่พิมพ์กลางๆตัวนี้ บล็อกล้าวเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตรงที่บอกว่าบล็อกล้าวบล็อกบิ่นนะครับ สักครู่นะครับ ค่อยๆดูกันไปนะครับ นี่นะครับด้านข้างนะครับด้านเหรียญนะครับกระแสเหรียญนะครับ <coughs> ขอโทษครับเนื้อโลหะนะครับเนื้อโลหะ นี่ผิวประหลอดนะครับเป็นเป็นประหลอดนะครับ ค่อยๆดูไปทีละ ทีละมุมนะครับ เดี๋ยวจะจะให้ดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับดูความ อาจจะบล็อกไม่ใช่บล็อกสายฝนนะครับ เป็นบล็อกธรรมดานะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะครับใจเย็นนะครับ นี่นะครับรูเจาะ ผิวนะครับผิวของหลวงปู่ ผิวของเหรียญนะครับนี่นี่นี่ ผิวของเนื้อพระนะครับ ผิวของเนื้อเหรียญ นี่นะครับ การปั๊มลานนะครับนี่เห็นไหมครับ บล็อกแตกแล้วครับนะครับ แม่พิมพ์แตกนะครับแม่พิมพ์ลานนะครับดูนี่ดูในซอกหูนะครับ ดูใจเย็นนะครับ ผิวประหลอดขึ้นอยู่นะครับมีผิวประหลอดนะครับ นี่นะครับใบหน้าท่านเนี่ยมีมีรอย ของ บล็อกแม่พิมพ์ปั๊มแล้วลานนะครับเป็นแตกลานนะครับ นี่นะครับความคมความอะไรยังมีอยู่นะครับ ดูนะครับดูผิวนะครับ พยายามจะให้ชัดๆนะครับ เดี๋ยวใจเย็นดูไปด้วยกันนะครับเดี๋ยว อันนี้ไม่ได้ว่าให้ดูแท้ ว่าเป็นแท้นะครับ เขาบอกว่า เกแล้วนะครับ มีคน เข้ามาบอกว่าเป็นพระเลียนแบบแล้วนะครับ อันนั้นไม่เป็นไรนะครับแล้วแต่เขายังไม่เห็นเหรียญจริงนะครับ ผมส่งแต่รูปถ่ายเข้าไปนะครับ นี่นะครับอนุญาตนะครับ ให้ดูคำว่างามเอกนะครับ นี่นะครับ คำว่างามเอก นี่นะครับดูผิวเหรียญด้วยนะครับดูผิวเหรียญด้วยนะครับ ดูผิวเหรียญด้วยนะครับผิวเหรียญด้วย นี่นะครับคำว่างามเอก ผิวเหรียญนะครับเป็นประหลอดเป็นผิวม่วงผิวประหลอดนะครับ แต่เป็น เป็นพระบนหิ้งนะครับบล็อกกลางๆนะปั๊มไปนานๆจะอยู่ตรงกลางนะครับ คือพอ ปั๊มไปเยอะๆนะครับ บล็อกก็จะแตกจะลานนะครับ แม่พิมพ์นะครับ ปั๊มจะแตกจะลานนะครับ นี่นะครับนี่นี่นี่ มันไม่ต่อตรงที่เขาบอกว่าให้มันต่อกันไอแต่ว่าไอตัว หูเหรียญมันพับมาปิดนะครับ เหมือนเหมือนปิดเขื่อนนะครับเหมือนปิดห้วยไว้นะครับเห็นไหม มันก็เลย อ่าเดี๋ยวนี้นะครับเส้นตรงนี้นะครับนี่นี่นี่ เส้นตรงนี้มันมันมันไม่วิ่งเป็นวงกลมเนาะ ให้มันไม่วิ่งเป็นวงกลมแบบเขามีแบบวงนี่วงในวงนี้วงในอันนี้วงนอกแต่พอวิ่งมาปุ๊บนะครับ ตัวนี้มันปิดนะครับ พอหูเหรียญมันพับมาปิดปกติมันก็จะมาถ้าหูเหรียญตัวนี้ไม่ไม่ปิ้นไม่พับมาปิดนะครับ เขาดูตรงนี้กันนะเขาบอกจุดจ่ายตังค์ตรงนี้นะครับเขาบอกว่า เขาเลยก็ ไม่แท้นะครับเขาบอกไม่แท้ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วแต่มุมมองนี่นะครับ นี่นะครับรูเจาะนะครับ รูเจาะปิ้นปิ้นอะไรแบบก็ปิ้นอยู่แล้วนะครับรูเจาะ นี่นะครับธรรมชาติของตัวอักขระนะครับ ผิวประหลอดยังขึ้นอยู่นะครับเป็น เป็นประแสประหลอดนะครับประแสปั๊มนี่นะครับ ดมสมพร แต่องค์พระองค์เหรียญจริงนี่จะสวยนะครับ จะเป็น แบบ ผิวประหลอดผิวม่วงนะครับขึ้นเต็มเลยนะครับแต่พระจรานนะครับ ที่ผมบอกนะครับองค์พระจราน และในไอ้ที่ขอบว่าที่บล็อกชำรุดนะครับ ตรงนี้นะดูให้ดูตรงขอบนี้นะครับ นี่นี่นะครับนี่ พระ พระปั๊มแล้วเกิดการเสียหายนะครับขอบเสียหายกระแทกเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตรงหัวไหล่ท่านนี่แหละครับ แตกไปเลยนะครับ นี่นะครับ นี่จะไม่มีขอบนะครับ ตรงนี้แตกไปเลยนะครับ ขอบบิ่นไปเลยนะครับ เห็นไหม น่าจะเห็นนะครับ นี่นี่นี่ชัดเลย จะมีขอบมานะครับ มีขอบไล่มา มาบิ่นตรงนี้นะครับ บล็อกแตกนะครับ คือง่ายๆเอาพูดว่าเป็นเหรียญที่บล็อกแตกนะครับ เหรียญนี้บล็อกแตกเลย นะครับ แต่ดูความคมของ นี่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ให้ดู ตัวหนังสือท่านด้วยนะครับ นี่นะครับ อ่า นี่เดี๋ยวครับกระแสเหรียญนะครับ ตามตัวหนังสือ นะครับ ถ้าส่องเหรียญจริงนะครับ ตะแคงดูนี่จะสวยมากเลยนะครับ เหรียญนี้ เพียงแต่เป็นบล็อกแตกนะครับ มีมีรอยแตกรอยลานเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตรงเส้นเกศาท่านนะครับ ใจเย็นๆนะครับ อ่า ดูเป็นวัคซีนก็ได้นะครับ แล้วแต่มุมมองนะครับ ไม่ได้บอกให้เชื่อนะครับ ว่าแท้ไม่แท้นะครับ ดูให้ดูพิจารณาตามเนื้อของเหรียญนะครับ เนื้อของพระ นี่นะครับ ผิวของโลหะนี่นะครับ นี่ครับ ให้ลงนี่ครับ นี่นี่นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ เกศาท่านก็ยังมี นี่นะครับ อาจจะไม่ใช่สายฝนนะครับ เพราะปั๊มไปนานอาจ สายฝนอาจจะหายหรือไม่หายอาจจะมี ไม่แน่ใจว่ามีสองบล็อกสายฝนกับไม่สายฝนหรือเปล่านะครับ ขอท่านผู้นี้มีความรู้นะครับ เข้ามาช่วยกัน ให้ความรู้ด้วยนะครับ เข้ามาเม้นด้วยนะกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูคำว่าพระอาจารย์นะครับ นี่นะครับ พระ อาจารย์นะครับ นี่นะครับ พระอาจารย์ นี่นะครับ ก็จะมีประแสเหรียญอยู่นะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่นะครับ ใบหน้าท่านนะครับ รอยร้าวนะครับ เห็นไหมครับ รอยแตกนะครับ บล็อกแตกนะครับ ราวลานนะครับ ไม่ใช่อยู่สงสัย <laughs> ปั๊มไปนานแล้วกระแทกแรงไป <laughs> ไม่ใช่ ถ้าเลียนแบบก็ ไม่น่าปั๊มให้มันไอ้นี่นะครับ บล็อกไม่น่าแตกขนาดนั้นนะครับ ถ้าเป็นของเลียนแบบ เนาะนะครับ นี่นะครับ สังคตินะครับ รุ่นเก้างามเอก แต่ส่งเข้าไปใน Facebook นะครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ กลุ่มพระอาจารย์ฝั้นนี่แหละครับ นะครับ เราก็ไปศึกษาแบ่งปันความรู้เพื่อแท้ไม่แท้เราก็ยอมรับนะครับ ยอมรับในเป็นสมาชิกกลุ่มเขาเขา ก็มีคนกดไลค์ให้ แล้วก็มีคนคอมเมนต์ว่า ก็มีหลายความคิดบางคนก็บอกแท้บางคนก็บอกไม่แท้ นะครับ มันแล้วแต่เขาคือเราส่งรูปภาพไปนะครับแต่บางบางท่านของท่านที่แท้จริงๆสวยๆนะครับเหรียญเขาไม่มีปัญหานะครับเหรียญเขาสวย แบบสวยกิ๊บสวยอะไรที่ไม่ผ่านการใช้ก็มีเยอะนะครับอันนั้นก็ยอมรับว่าแท้สวยนะครับ อันนั้นของเขาไม่มีปัญหานะครับ ดูยังไงก็แท้ของเขานะแต่ของเรานี่พอพอเจอเหรียญนี้ขึ้นมาปั๊บนี่ส่งเข้าไปเนี่ยครับ มันมีแบ่งออกเป็นสองความคิดเห็นเลยครับก็คือแบบ ใช่กับไม่ใช่นะครับแท้กับไม่แท้นะครับ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับแล้วแต่อันนี้เสือวนก็เลยเอามาลง ทำ YouTube ให้ในในช่องส่องพระเสือวนให้ดูนะครับ ให้ดูเป็นวัคซีนนะครับให้ดูเป็นความรู้เพิ่มกันไปอีก หนึ่งเหรียญแล้วกันนะครับไม่ว่า จะแท้ไม่แท้จะทันไม่ทันถึงไม่ถึงนะครับ หลวงปู่ฝั้นหรือพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับ วัดถ้ำขามสกลนครของเรานะครับ อย่างที่กล่าวมานะครับ พุทธนะครับ อิทธิฤทธิพุทธเหรียญพลังจิตของท่านนะครับเข้มขังเข้มขังนะครับ เป็นที่เคารพบูชาสักการะของคนไทยทั้งประเทศนะครับและก็ต่างเสาะแสวงหา นะครับ เพื่อจะมีไว้ในครอบครอง ไว้บูชานะครับไว้ขึ้นคอนะครับ นี่นะครับไว้ปกป้องคุ้มครองนะครับ ไว้บูชาพกติดกายติดตัวแล้วก็เหรียญรุ่นเก้านี้นะครับก็เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับยอดนิยมจริงๆนะครับ มีคนต้องการเยอะนะครับไม่ว่าสภาพไหนนะครับสภาพเต็มร้อยสภาพสึกนะครับ สภาพปานกลางเจ็ดสิบแปดสิบนี่นะครับนี่เนี่ยดูนี่ ดูคำว่าฟันนะครับเนี่ยเนี่ย นี่นะครับ กระแสเหรียญนะครับนี่นี่เขาบอกว่าปลอม ไม่ใช่นะครับผมก็ดูนะครับผมเอาตามตามเนื้อโลหะตามเนื้อเนื้อของเหรียญของพระ นะครับ ให้พิจารณานะครับนี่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 นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ หัวหัวหัวอักขระเป็นหมุดเป็นเข็มหมุดนะครับหัวจอจานหัวออ่างนะครับ แล้วก็การจัดวางนะครับนี่นี่ ดูความคมของ นี่บล็อกแตกนะครับนี่ที่ผมบอกว่าบล็อกแตกอยู่ตรงนี้ ขอบแตกนะครับขอบบินนั่นแหละคือการกระแทกนะครับเกิดจางกระแทกนะครับองค์พระก็ร้าวก็ลานนะครับ นี่นะครับ นะครับ ดูไปก่อนนะครับใจเย็นๆนะครับ พยายามจะให้จูนนะครับจูนให้อ่านให้ได้ชัดๆนะครับ ผู้ที่ติดตามนะครับผู้ที่เข้ามาชมใหม่ก็ขออนุญาตนะครับอาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับก็กราบขอประทานอภัยนะครับ นี่นะครับคำว่างามเอกนะครับ งามเอกนะครับ งามเอกงามเอกก็คือ ท่านนาวาเกษมงามเอก และก็รวมทั้ง ทหารอากาศนะครับลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายนะครับทีมงานท่านนะครับเป็นผู้จัดสร้างเหรียญชุดนี้ขึ้นมานะครับเป็นเหรียญยอดนิยมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ จากทุกรุ่นนะครับของท่านทั้งรุ่นหนึ่งก็หายากรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามนะครับ แล้วก็มารุ่นนี้นะครับ รุ่นเก้างามเอกนะครับ ชัดเจนไม่ชัดนะครับดูให้ชัดๆแต่ถ้าส่องใส่แดดกลางวันนะครับ จะสวยมากนะครับเหรียญนี้มีมิติเหมือนกันนะครับวิงวิงนะครับ ให้ดูเอาที่ เนื้อผิวของ โลหะนะครับเป็นทองแดงนะครับ ทองแดงรมดำนะครับเหรียญนี้นะครับ นะครับหลวงปู่ฝั้นพระอาจารย์ฝั้นนะครับ พระอาจารย์ฝั้นอาจาโร นี่นะครับ พระอาจารย์ฝั้นอาจาโร รุ่นเก้างามเอกเดี๋ยวจะให้ดูด้านข้างนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังอีกทีเนาะ ใจเย็นนะครับ นี่นะครับ อุดมสมพรนะครับ นี่นะครับ จะมีรอยรันรอยร้าวนะครับ รอยแตกนะครับ นี่นะครับ อัฐบริขารนะครับ ส่องกลางวันก็จะเป็นอีกแต่มันก็คมอยู่นะครับคมลึก แต่ว่าพูดถึงนะครับพูดถึง นี่นะครับ รอยเจาะก็เป็นอย่างนี้รูรูเหรียญก็เป็นอย่างนี้นะครับ มาเดิมๆเป็นขยักเป็นบักเข้าไปเนี่ยเป็นบักเป็นร่องเข้าไปนะ นี่นะครับเป็นร่องเหรียญ เดี๋ยวให้ดูทางนี้นะครับ ชัดเนาะชัดแม่พี่น้อง อยากให้ชัดนะครับนี่นี่ นี่เห็นไหมครับ จะไม่เหมือนกันทุกเหรียญแต่ ก็มุมมองแล้วแต่มุมมองนะครับ อันนี้ คนละความคิดนะครับหลายความคิดหลายมุมมองนะครับ แต่ว่าขอบขอบนี่ก็เป็น เอาว่าว่าความคมเนาะถ้าปั๊มไปกลางๆนะครับ ความคมมันก็จะลดลงลดลงลดลงเนาะ ความคมจากปั๊มแรกๆปั๊มใหม่ๆนะ ทำใหม่ๆนะครับปั๊มใหม่ๆมันก็จะคม จะมีความคมนะครับ พอปั๊มไปนานๆแล้วก็อายุพระด้วยนะครับแต่ก็จะเห็นอยู่นะยังเห็นร่องรอยความ คมอยู่นะครับ แต่บล็อกอาจจะมีปัญหานะครับ นะครับ คือปั๊มไปนะครับ เครื่องปั๊มบล็อกมีปัญหาขึ้นก็เกิดการเกิดการไม่ชัด แตก ลานนะครับ แตกลาน แตกร้าวนะครับ แตกลาน ประมาณนี้แหละครับ อ่าเพราะว่ามันไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนนะครับ ไม่ใช่ว่าปั๊มไป ปั๊มไปเรื่อยๆ ไม่ใช่จะคมชัดอยู่ตลอดนะครับ ตลอดเวลาทุกเหรียญเหมือนกันหมดทุกเหรียญเป๊ะเป๊ะเป๊ะ นะครับ ไม่ใช่นะครับ ขนาด ธนบัตรเหรียญอะไรก็ยังไอ้นี่นะครับบางทีก็มีชำรุดนะครับนี่นี่ เดี๋ยวดูรอยตัดนะครับ นี่นะครับ ด้านข้าง ตัดฉีกนะครับ อันนี้ตรงที่ลานนะครับ เดี๋ยวดูเขาบอกให้ดูฝั่งนี้นะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ตรงคำว่าพระหรือเปล่า นี่นะครับ นี่นะครับ ตรงคำใบหน้าท่านนะครับ ตรงคำว่าพอพานรอเรือก็ว่าไปนะครับ นี่ไล่ให้ดูเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ครับ รอยตัด บนหูเหรียญนะครับ ขอบตัดด้านข้างนะครับ พยายามจะให้ชัดนะครับ เดี๋ยวนะครับ โอ้เนาะ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัดฉีกนะครับ เป็นฟันเฟืองทีๆแล้วก็ฉีกนะครับ เป็น เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่นำให้ดูนะครับ กับช่องส่องพระเสืออุบลนะครับ รุ่นเก้าไม่รู้ว่ามีกี่บล็อกกี่ แม่พิมพ์นะครับ ตัวกี่ปั๊มนะครับ บางทีก็มีสายฝน บางทีก็มีอันนี้นะครับ แต่กลางวันจะจะชัดกว่านะครับถ้ากลางวันอันนี้กลางคืนโทษทีนะครับ อาจจะไม่ไม่ทำให้ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ พยายามจะให้ชัดแต่ตัวนี้มันจะมีรอยราวนะครับรอยลานอยู่นะถ้าดูผมจะดูกลางวันมันจะจะเป็นเส้นบางๆวิ่งนะครับเหมือนตัว X นั่นแหละครับแต่มันแตกขึ้นไปนะครับ วิ่งพาดขึ้นไปนี้นะครับแต่นี้ก็จะเห็นลางๆนะครับ เหมือนจะมีนะครับเหมือนบางทีดูบางทีก็เหมือนจะไม่มีนะครับแต่ดูเอียงใส่แดดใส่อะไร ที่ก็เหมือนมีนะครับ จะพยายามให้ดูดู แต่ว่ามันก็ มันกลางคืนนะมันเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวจะพยายามเตรียมอุปกรณ์ให้ดีกว่านี้นะครับอันนี้มาลงให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ อ่าเพราะว่ามันเกิด อ่าข้อปัญหากันไม่ได้ว่าไม่เป็นเป็นข้อปัญหากับเขานะครับหมายถึงข้อปัญหาข้องใจของผมนี่แหละครับ อ่า นี่นะครับก็ให้ดูเป็น เบื้องต้นไปก่อนนะครับ นี่นะครับผิวเหรียญผิวเนื้อพระนะครับ นี่นะครับเนื้อของพระนะครับ เนื้อของโลหะเนื้อของเหรียญนะครับ แต่ว่าคำว่างามเอกนี่อ่านออกมากเลยนะครับเนี่ย งามนะครับงององู นี่ครับงามงามนะครับงามเอกจริงๆนะครับ อ่านดูนะครับอันนี้มิติของ สังคตินะครับนี่นี่จะมีมิติถ้าตะแคงดูเอียงดูก็จะมีอยู่นะครับ นี่นะครับผิวเหรียญผิวโลหะเนาะ สไตล์ ผิวก็ นี่นะครับจะออกมาเป็น สามโทนนะครับ มีประหลอดมีอะไรวิ่งวิ่งมี นั่นแหละมีคราบ นั่นแหละครับลมดำมีแล้วก็จะโผล่ให้เห็นเนื้อของ ผิวของโลหะผิวของพระนะครับผิวของวัตถุ นะครับวัสดุที่มาสร้างนะครับ นะครับ ช่องส่องพระ นะครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เข้ามา ก็กดเป็นกำลังใจคนละไลค์แล้วกันนะครับไม่ต้องแชร์ก็ได้นะครับกดติดตามไว้นะครับท่านผู้ที่เข้ามาดูมาชมใหม่นะครับ แล้วก็ขออนุญาตท่านผู้ที่มีความรู้นะมีบล็อกสายฝนหรือบล็อกธรรมดานะครับ หลวงพระอาจารย์ฝั้นรุ่นเก้าอ่าครับงามเอกนะครับพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรรุ่นเก้างามเอก มีกี่บล็อกนะครับ ใครมีความรู้ก็ เม้นเข้ามานะครับให้ความรู้กับเพื่อนๆที่เข้ามาชมมาอ่านด้วยนะกันนะครับ นะครับเม้นเข้ามาด้วยนะกันครับ มีผู้ที่มีความรู้ศึกษาเยอะผู้ที่มีศึกษาอยู่แล้วเยอะๆนะครับ นะครับส่วนผมก็ ใช้เวลาศึกษาชอบอยู่นะครับแต่ว่าก็มีเวลา อยากให้ทุกคนได้ความรู้เหมือนๆกันนะครับ ต่างคนต่างหลายความคิดก็ดีนะครับมารวมกันนะครับไอ้ที่ว่าแท้ก็คือแท้นะไอ้ไม่แท้ไอ้ที่มันสงสัยอย่างนี้ครับเหรียญสงสัยอย่างนี้นะครับ เขาลงมาลงให้ดูกันเลยนะครับ นะฮะให้ ให้หายสงสัยข้อข้องใจกันไปนะครับ เออนะครับ นี่นะครับ สังฆติก็ไม่แตกนะครับ ไม่มีคำว่า สังฆติก็เป็นเส้นเป็นสายคมนะครับ ถ้าบอกเขาบอกว่าถ้าเป็นของของเลียนแบบก็สังฆติก็จะแตกสระโอ ก็จะมีคนที่มาทำคลิปว่าสระโอแตกรอเรือแตกนะครับ อันนั้นก็ให้ระวังนะครับ แต่อันนี้ก็ยังคมนะครับ นะครับ จะมีประแส เอียงก็จะมีเห็นประแสการกระแทกการประแสของเหรียญแบบ เส้นอะไรนะ เส้นการปั๊มนั่นแหละครับ พูดง่ายๆตามตัวอักขระตัวยันนะครับ มีให้ดูให้เห็นอยู่นะครับ แต่องค์พระ เหรียญนี้จะเกิดการชำรุดนะครับ พูดง่ายแต่เกิดบล็อกแตกนะครับ เหรียญแตกร้าวรานจริงๆนะครับ แต่สภาพการจะให้มันเหมือนกันทุกเหรียญมันเป็นไปไม่ได้นะครับ นะครับ เป็นไปได้ยากนะครับ มันต้องมีเหรียญใดเหรียญหนึ่งชำรุดนะครับ ไม่ว่าพระไม่ว่าสร้างพระอะไรก็ตามนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าจะออกมาเหมือนกันเป๊ะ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 นะครับ ไม่ใช่นะครับ มัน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 ไม่ใช่นะครับ ยังไงก็ไม่ใช่นะครับ มันต้องมีอะไรผิดพลาดนะครับ การ เทคโนโลยีไม่ว่ามันจะแม่นทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าเครื่องปั๊มเครื่องอะไรก็ตามแต่เครื่องปริ้นเครื่องซีล็อกมันยังมีผิดพลาดเลยนะครับ นะครับ อย่านับภาษาอะไรกับเครื่องปั๊มนะครับ ขนาดซีล็อกออกมาแท้ๆเป็นกระดาษมันยังทีทีก็เบอร์เบอร์ปริ้นแรกๆหมึกพอหมึกหมดนะครับ หมึกจางๆหมึกกลางๆก็เริ่มเริ่มหายนะครับ เริ่มหดเริ่มหายนะครับ นะครับ พอหมึกจางหมึกตอนแรกปั๊มใหม่ๆเติมหมึกใหม่ๆเข้มๆมันก็ ออกมาคมชัดสวยหรูนะครับ แต่พอหมึกนานๆไปหมึกหายหมึกจางไปก็เริ่มเหมือนเราไปถ่ายบัตรประชาชนถ่ายบัตรใบใบขับขี่นี่แหละถ่ายเอกสารอะไรก็ตามแต่นะครับ เหมือนกันนะครับ มันเหมือนกันได้ให้ความคิดแบบนี้กันนะครับ ไม่ใช่ว่าเออเออถ้ามันไม่แท้จริงๆเราก็ไม่ไม่เถียงว่ามันจะแท้นะครับช่องส่องพระก็ไม่ใช่พูดว่าให้มันแท้นะครับ อันไหนของเลียนแบบก็คือของเลียนแบบถ้าเราเราดูเป็นอยู่นะครับอันไหนที่มันสงสัยก็มาทำกันให้ดูอย่างนี้เลยนะครับ เออมันจะได้แบบเออจะได้มีหลายๆมุมมองนะครับเออ อันไหนของท่านสวยสวยจริงๆมีเยอะนะครับท่านที่เก็บนะครับโอ้มีรุ่นเก้านี้มี ไปเห็นอยู่ในกลุ่มเขานะครับโอ้สวยมากเลยครับผมก็เป็น ได้รับเกียรติไปสมัครสมาชิกกลุ่มนะครับท่านก็รับไว้นะครับโอ้เป็นความรู้ขอบพระคุณ นะครับแอดมินทั้งหลายนะครับที่เป็นเจ้าของ Facebook เจ้าของกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเกจิอาจารย์เลยครับ เข้าไปนะครับเพื่อศึกษาแลกแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ นะครับเพื่อศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ เราก็ไม่ได้ว่าจะเก่งอยู่คนเดียวแท้อยู่คนเดียวนะอันนี้ก็ยอมรับนะครับน้อมรับทุกคำติชมก็เลยเอามาให้ดูนะครับให้ดูกัน นะครับ สุดท้ายนี้ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับช่องส่องพระเสืออุบล เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับจะนำเสนอพระอะไรนะครับ ที่มีในมือนะครับ นะฮะ โปรดติดตามกดติดตามไว้แล้วกันนะครับ กดไลค์ให้แล้วกันนะครับ ผู้ที่ติดเข้ามาดูใหม่ก็ชมให้จบนะครับ อาจจะ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับ อาจจะพูดผิดพูดถูกเนาะ ก็กราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้นะครับ ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับ ท่านผู้ที่มีความรู้ด้านเหรียญหลวงปู่ฝั้นรุ่นเก้านะครับ นะครับ เข้ามาคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ ว่าเออมีกี่บล็อกเนาะบล็อกสายฝนหรือบล็อกธรรมดานะครับ เฉพาะรุ่นเก้านะครับ เฉพาะรุ่นเก้างามเอกนะครับ ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม